สวัสดีครับวันนี้เราก็มาดูคนทำขนมปัดนะครับ ซึ่งจะไปให้ผู้สูงอายุที่หมู่บ้านของเรานะครับ เพื่อไปรดน้ำดำหัวนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้กวนขนมปาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปถามคนที่มาช่วยกวนขนมปาดนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ พี่กรี๊ดค่ะ เป็นยังไงคะ
โอ้เหนื่อยมากครับน้ำหนักลดไปสิบกว่าโลแล้วครับตรงนี้เนี่ย <laughs> ปวดแข็งมากครับ
พี่ปื้ดเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะดีใจค่ะที่ได้มีส่วนร่วมในการทำขนมปาดนะคะ เอาไว้ให้ผู้สูงอายุค่ะ ถึงจะเหนื่อยแต่ก็ดีใจค่ะที่ได้ทำที่ได้ให้ค่ะ
นี่นะคะก็คือขนมปาดที่เรากวนเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะได้ไปให้ผู้สูงอายุนะคะ แบ่งเป็นชิ้นๆ เพื่อที่จะไปรดน้ำดำหัววันที่ สิบเจ็ด ค่ะ พรุ่งนี้แล้วนะคะที่เราจะต้องได้ไปรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะคะ ก็จะมีอยู่สี่หย่อมบ้านนะคะ ก็ได้แก่บ้านยางเปาเหนือ บ้านยางเปาใต้ ลงแม่อ้อนและบ้านน้อยค่ะ ซึ่งเราก็ได้ไปสำรวจมาแล้วนะคะว่ามีอยู่ ห้าสิบ คนค่ะ และนี่นะคะข้างหลังของหนูนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่น้องๆมาแพ็คของนะคะ เพื่อที่จะไปรดน้ำดำหัวค่ะ ไปดูภาพบรรยากาศแพ็คของกันเลยค่ะ
ดีใจนะครับที่ได้นำขนมนมเนยพวกนี้ไปให้ผู้สูงอายุเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้สูงอายุเขานะครับ
ปลื้มค่ะที่ได้มาแพ็คของให้ผู้สูงอายุ
ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการมาร่วมทำกิจกรรมดีๆในครั้งนี้นะคะ
ดีค่ะ ปลื้มค่ะ หนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียว
มีความสุขค่ะดีใจมากเลยค่ะได้ได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมนี้ค่ะ
พวกเราพร้อมหรือยัง
ไอ้หนอในทางเซอร์กลีอามเพลยทางหมู่แผ่พกเพคู
อาพัวลีลีปะขำปลอ
โฮเพมูแพ้แยงโยจิกใจเนโอ
这个小他。
อันเธอโอเจอเมื่อเกอาเพลเธอนะคู
โฮเพมูแพ้แยกโยจะกใจเนโอ
这个小铺下一半天，也个一个เพลนะคู
กะโพกะเพกะมูกะแพกะเมืองกะควาอาโอโลยาอาเรดาโอแควเบคเท่าโลเวดาคือกะดูทางโย
กะเกลวพูอะไรกะสนาเลกีลีใจคลายเดลีจดเดอันเตโอในทะเสเลในโอเลพา
โฮเพมูแพ้แยกโยจะกใจเนโอ
这个小特安特哦，这么个安เพลเธอนะคู
โฮเพมูแพ้แยกโยจะกใจเนโอ
这个小铺下一半天，也个一个เพลนะคู
พวกเรานะคะทางชมรมแสงตะวันแล้วก็กลุ่มหนุ่มสาวบ้านยังเปานะคะ ก็ไปรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะก็ทำเป็นปีที่ สิบ แล้วนะคะ น้องๆก็แบบ alert นะคะคึกคัก แล้วก็ผู้สูงอายุที่เราได้ไปรดน้ำดำหัวนะคะ ท่านก็แบบรู้สึกแบบดีใจนะคะ ที่มีเด็กๆนะคะ ได้แบบมาหานะคะ แล้วก็ท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ แล้วก็ได้พูดคุยกับพวกเรานะคะ เพื่อได้แบบเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ สิ่งของแม้จะเป็นแบบของเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่ามีคุณค่าทางจิตใจนะคะ วันนี้นะคะพวกเราก็เอาบุญมาฝากทุกท่านเลยนะคะ